ด่วนที่สุดข่าวที่ทำให้ทั้งภูมิภาคอาเซียนต้องหันมามองประเทศไทยเมื่อ นอร์เวย์ ตัดสินใจยกเครื่องบินขับไล่ F สิบหก Fighting Falcon จำนวน สิบสี่ ลำให้กับกองทัพอากาศไทยแบบเต็มๆข่าวนี้ไม่ใช่แค่การได้เครื่องบินเพิ่มแต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ใหม่ในการเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับ saab สามสี่ศูนย์ อี ดับเบิลยู ซี ที่ทำหน้าที่ควบคุมการรบและเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมไทยอาจก้าวสู่การเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่ทรงพลังที่สุดในอาเซียน F สิบหก Fighting Falcon นักล่าฟ้าเหนือสมรภูมิ F สิบหก Fighting Falcon คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกใช้งานมากที่สุดในโลกด้วยสมรรถนะที่หลากหลายและราคาที่คุ้มค่า ความเร็วสูงสุด สองพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรชั่วโมง รัศมีปฏิบัติการกว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ติดตั้งอาวุธหลากหลายทั้ง เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอม เอ็ม เก้า Sidewinder เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ไปจนถึงระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ็ม ที่สำคัญ F สิบหก ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อนและยังเป็นเครื่องบินที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วในหลายสมรภูมิทั่วโลกตั้งแต่ตะวันออกกลางไปจนถึงยุโรป ทำไมนอร์เวย์ถึงยก F สิบหก ให้ไทย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมนอร์เวย์ถึงเลือกประเทศไทย คำตอบมีหลายมิติ หนึ่ง นอร์เวย์เปลี่ยนไปใช้ F สามสิบห้า Lightning สอง ทำให้ F สิบหก ที่ยังสภาพดีและทันสมัยเหล่านี้มีมากเกินความจำเป็น สอง ไทยเองกำลังมองหาการเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศโดยเร็วแต่ไม่อยากรอการจัดหาที่ใช้เวลานาน สาม ความสัมพันธ์ทางการทูตและความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศกับกลุ่มเนโตเปิดช่องให้ไทยได้เครื่องบินในราคาที่คุ้มที่สุด ผลลัพธ์คือไทยได้ F สิบหก Block ยี่สิบ เอ็ม ที่ทันสมัยและยังสามารถอัปเกรดได้ต่อไปอีกหลายสิบปี saab สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู ซี ดวงตาที่มองไกลกว่าศัตรู สิ่งที่ทำให้กองทัพอากาศไทยแตกต่างจากหลายประเทศในอาเซียนก็คือการมี saab สามสี่ศูนย์ อี ดับเบิลยู ซี หรือเครื่องบินควบคุมและเตือนภัยล่วงหน้าซึ่งติดตั้งเรดาร์ Erieye ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครอบคลุมการติดตามเป้าหมายทั้งในอากาศและบนพื้นดิน เมื่อ F สิบหก ได้รับการชี้เป้าจาก saab สามสี่ศูนย์ จะทำให้การสกัดกั้นการโจมตีและการป้องกันน่านฟ้ามีประสิทธิภาพสูงสุดนี่คือการจับคู่ที่หลายชาติในอาเซียนยังไม่สามารถเทียบได้ การผนึกกำลัง F สิบหก saab สามสี่ศูนย์ ลองจินตนาการภาพการปฏิบัติการร่วมกัน saab สามสี่ศูนย์ ทำหน้าที่เรดาร์กลางฟ้ามองเห็นการเคลื่อนไหวของเครื่องบินข้าศึกตั้งแต่ระยะไกล F สิบหก ที่พร้อมสกัดกั้นจะได้รับข้อมูลแบบเรียลไทม์สามารถบินขึ้นไปขัดขวางก่อนที่ศัตรูจะเข้ามาใกล้ เมื่อเข้าสู่สมรภูมิจริง F สิบหก จะได้รับการชี้เป้าอย่างแม่นยำลดเวลาการค้นหาและเพิ่มโอกาสโจมตีสำเร็จ นี่คือความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่ทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นกองทัพอากาศที่มีระบบรบครบวงจรในภูมิภาค ศักยภาพเมื่อเทียบกับอาเซียน เมื่อพิจารณาเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนามพึ่งพาซู สามสิบ เอ็ม เค สอง ซึ่งแม้จะทรงพลังแต่ยังขาดระบบ เอ อี ดับเบิลยู ซี ที่ชัดเจน อินโดนีเซียมีซู ยี่สิบเจ็ด และซู สามสิบ แต่ยังไม่ครบวงจรด้านการควบคุมอากาศ มาเลเซียใช้ซู สามสิบ เอ็ม เค และ เอฟ เอ สิบแปด แต่มีจำนวนจำกัด สิงคโปร์คือคู่แข่งสำคัญเพราะมี เอฟ สิบห้า เอส จี และ F สิบหก ที่ทันสมัยพร้อมระบบ เอ อี ดับเบิลยู ซี เช่นกัน อย่างไรก็ตามเมื่อไทยได้ F สิบหก เพิ่ม สิบสี่ ลำบวกกับ saab สามสี่ศูนย์ และ เจ เอ เอส สามสิบเก้า ไกรเพลินที่มีอยู่แล้วทำให้ไทยมีการผสมผสานกำลังที่ลงตัวทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ